ว้ายสวยจริงๆเลยเพื่อนๆจ้า เอาจ้ามาต่อกันค่ะ โอ้ยเก็บเห็ดกันต่ออีกแล้วจ้าเพื่อนๆจ้า โอ้ย อันนี้ก็คือเห็ดผึ้งตับเต่าเพื่อนๆเห็ดผึ้งน้อย เห็ดผึ้งเล็กนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า อุ้ยน่าดูหน้าตาเหมือนกันมากดู นี่เห็ดผึ้งตับเต่า อ๋อเห็ดผึ้งเก๋าลัดเพื่อนๆ <laughs> พูดผิด เห็ดผึ้งเก๋าลัดเพื่อนๆพูดผิดขอโทษขอโทษ เนี่ยเพื่อนๆห้องเห็ดบอกว่า เนี่ย กินนี่อร่อยมากเลยนะเนี่ยอันเนี้ยนะ แต่เจ๊ยังไม่ได้ผัดนะเก็บไปไว้หลายหลายคลิปแล้วแหละแต่ยังไม่ได้เริ่มทำเนาะ อ่ะปิดรูด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าโอ้ยไปไปไป โอ้ยดีจังเลยเปิดคลิป ได้เห็ดสวยๆงามๆอย่างเงี้ย ข่อยมีแห้งแน่ อุ้ย เก็บเก็บค่ะเพื่อนๆดู อุ้ยดูมันซ่อนไว้ดูซ่อนดูซ่อน อุ้ยดอกตะมุตะมิเพื่อนๆจ้า เอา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  เก็บเห็ดอีกแล้วจ้า อุ้ยดูเขามุดอยู่อุ้ย อุ้ยเพื่อนๆ ต้องดูดีๆนะถ้าเพื่อนๆไปเก็บเนาะ อยู่ในมอสอะนะจ้าเพื่อนๆ เอาถุง ใส่ถุงไปค่ะ จ้าเดินต่อจ้า อู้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  นี่ โทษ ดอกไม่ค่อยสวยแล้วแหละเพื่อนๆนะ แต่ก็ เก็บไป อุ้ยต้นมันได้อยู่ต้นมันแข็ง ว้าย นี่ดูสิ โอ้ย ตะวันก็จะตกดินเพื่อนๆ จ้า เราก็รีบไป ยิ่งมืดยิ่งเจอเพื่อนๆ จ้า เราก็กำลังจะเดินกลับบ้านแหละค่ะเพื่อนๆ จ๋า ดู ความรีบของเราเด้อ โอ้ย เก็บไปก่อนละค่ะ เก็บไปก่อน เก็บไปก่อนละค่ะ เนี่ย ปิด ปิด ปิดไว้ค่ะ ปิดไว้ก่อน เนี่ย อุ้ย โอ้ย ดูสิคะ โอ้ย ดูสิคะเพื่อนๆ ดู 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 อุ้ย โอ้ย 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 ได้แต่เรียกร้องว่า อุ้ย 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 ดู ดู โอ้ย ตรงนี้อีกเพื่อนๆ จ้ะ นี่ นี่ ว้าว ว้าวจ้า ว้าวจ้า นี่ เอาไปรวมใส่ถุงไว้ก่อน เอาไปใส่ถุงจ้ะ นี่ อันนี้ยังกองตุมุตุมิอยู่เลยนี่ ใส่ถุงมันก็จะเละๆ นะเพื่อนๆ ทำไมมันเยอะอย่างนี้ โอ้ยเนาะ เยอะจริงๆ ดู โอ้ย สวยมากเลยเพื่อนๆ โอ้ยเนาะ เนี่ย โอ้ยเนาะ โอ้ย โอ้ย นี่ โอ้ย สวยอะพี่น้อง นี่ค่ะ เน้นเลยค่ะ เห็ดสวยสุด สวยที่สุดในซอย ดู โอ้ยเนาะ โอ้ย สวย สวย โอ้ย เนื้ออย่างงามอย่างนวลค่ะ สวย สวยจริงๆพี่น้อง สวยไม่มีที่ติ โอ้ยมาแอบอยู่นี่เองคนสวย ไปกลับบ้านด้วยกัน มาแอบอยู่เนี่ยสามดอก แต่ดอกนี้เสียละ นี่ได้ดอกตะมุตะมินี่ อาจ้า เอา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 ฟ้าวฟ้าว ฟ้าวเก็บแน่ ได้จ้า อุ้ยเอาอุ้ย เอาจ้าอุ้ยอุ้ย เอาอันนี้ได้แต่ดอกไป เนี่ยถ้าเก็บไม่ทันนะเพื่อน เขาก็จะเสียน่ะ ดู ป๊าดติโท เอาเอาเก็บค่ะเก็บค่ะนี่ อุ้ยคักอีหลีนี่ ได้อีกดอกหนึ่ง ว้าสวยนวลมาก เขานวลมากเนี่ย ป๊าดอุ้ยนี่ดู โอ้ยภาพนี้ต้องขยายดู ว้ายสวยสวย อุ้ยอุ้ย โอ้ยหลุด หลุดไปเลยดู โอ้เสียดาย <laughs> กิ่งตะลุกปุกปุกเลย ปลูกไว้คืน เอาสิเอาสิ อุ้ย ได้บ่นี่อุ๊บ โอ้ยอุ๊บอุ๊บอุ๊บอู้ นี่ ว้ายสวยอยู่อุ้ยโอเคนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้เจ๊ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคน มีความสุขกันทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ